สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนมะพร้าวนะท่านผู้ชม มะพร้าวที่คล้ายพญานาคนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขด้วยกันนะครับ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ทางช่อง คนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขกับ ต้นมะพร้าวคล้ายพญานาคกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ มองไม่ค่อยเห็นนะนี่ เดี๋ยวไปส่องตัวเลขด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม สาธุพระปู่พญานาคช่วยดลจิตดลใจ เขียนตัวเลขให้ลูกชัดๆหน่อยเด้อแฟนช่องก็จะได้ดู ขอให้มีโชคมีลาภ มองไม่ค่อยเห็น
แดดมันจ้า
ในหน้าโทรศัพท์นั้นมองไม่เห็น ไหนไม่เห็นมีตัวเลขขึ้นเลย เดี๋ยวไปส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชม หากใครมองเห็นไม่เหมือนแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับ อันนี้เลขสองอันนี้
เห็นเร็วใช่เนาะ
เนี่ยใช่ไหม
ไม่เห็น
เนี่ยเลขสองนะนี่
ไม่เห็นสักเลขหนึ่ง
สองอะไร อันนี้มันเจ็ดเนาะ
ไม่เห็นสักตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรูปตรงนี้ เนี่ยเลขสองอ่ะ สองอะไรด้วยนะ
ไม่เห็น
สองอะไรเยอะ
ไม่ค่อยมีบุญหรอกหาเลขตามอันเนี้ย มองไม่เห็นหรอก
ตัวแดดมันจ้าเลยเลยมองไม่เห็น เห็นแต่เลขสองนี่
ก็เลขสองตัวเดียวแล้ว
สองอะไรล่ะ เห็นเลขสองตัวเดียวท่านผู้ชม สองอะไรล่ะ เอาอะไรมาใส่กับเลขสอง
ก็เลขเก้าไง ปู่พญานาคก็เก้าอยู่ ไม่เห็นสักตัวนะ
ไม่เห็นบ่ ลองรูปลำต้นดูดีกว่าเนาะ ตรงนี้ล่ะมีไหม ไม่เห็นมีตัวเลขขึ้นอ่ะ
แดดแรง
อืม เลขตัวไหนเยอะ
แต่เทพเห็น
เอาแป้งมาอีกสิ
แต่เทพเห็นค่อยไม่เห็น
แต่นี่ว่าเหมือนเลขสองอ่ะ เอารูปดูสิเราลองรูปดู
เป็นเมนไม่ขอหรอกหวย
แต่จะรูปตรงก้านดูก็ได้ เพราะตรงนั้นมัน
นี่เห็นชัดเลย
ตัวไหน
มันเลขหกเลย
อยู่ตรงไหนยังไม่มองไม่เห็นนั่น แดดก็จ้ามาก
หายไปแล้ว
ยังไม่เห็นตัวเลขเลยสักตัว
รูปใหม่นี่
นี่ ทำไมไม่เห็นตัวเลข แต่เห็นแต่สองนั่นแหละอยู่ตรงนั้นนะสอง หน้าโทรศัพท์ก็มองไม่เห็นหรอกมันแดดจ้าเกิน
แดดแรง
เลขอะไรเยอะ มีไหมมีตัวเลขขึ้นไหม มันเลขสองศูนย์เนาะ เนี่ยเลขศูนย์เห็นไหม
ไม่เห็นหรอก
อันนี้สอง มันสองศูนย์เลย เนี่ยเลขศูนย์ กลมๆเงี้ย นี่สองเนี่ยหัวสอง นี่ นี่ เห็นไหม
ถ้าเห็นเป็นเลขศูนย์เห็นแต่เลขสองมองไม่รู้
นี่ไง เนี่ยหัวเลขสอง เนี่ยลงมาเงี้ย นี่ เนี่ย
โอ้
นี่ศูนย์นี่ ดูชัดๆนะท่านผู้ชมเนาะดูไปด้วยกันนะ เห็นตัวเลขตัวไหนดูไปด้วยกันก่อน มองหน้าโทรศัพท์ไม่เห็นมือตัวเองเลย
สองแปดไม่ใช่สองศูนย์
ฮะ สองแปดบอก
อืม
บางทีก็เหมือนสามศูนย์เนาะ ไม่ถ้าแปดมันทำไมไม่มีตัวลงมาล่ะ ไม่สองศูนย์ก็สามศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
ที่แอดมินมองเห็น เนี่ยเลขตัวเนี้ยบางทีก็เหมือนเลขสองดูดีดูไปอีกทีก็เหมือนเลขสามเนาะ ไม่สองศูนย์ก็สามศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดมินมองเห็นก็อย่าลืมซื้อสองศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์ศูนย์สามนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แปดแปดมันไม่น่าจะใช่แปดนะพี่ว่า เพราะมันไม่มีกลมสองอันอะ
ทำไมจะไม่มี เห็นชัดเลย
ฮะ
นี่โทษนะ
ไหน
หมวกโดนหัวนี่ นี่ นี่
สองแปดบอก
เออ แต่เลขสองไม่เห็น แต่เห็นเลขแปดอะชัดเลย
เห็นเลขแปดชัด
ชัดมาก อยู่ตรงไกลยังเห็นชัดเลย แปดโคตรชัดเลยนะ แต่เลขที่ตาเทพบอกสองน่ะมองไม่ชัด แต่เลขแปดอะชัด
เห็นแปดใช่ไหม
อืม
แปดกับอะไรล่ะ
ก็ค่อยเห็นแต่แปด
<laughs>
เลขสองไม่เห็น
แต่พี่เห็นเป็นนะถ้าไม่สามศูนย์ก็สองศูนย์นั่นเนี่ย
เหรอ
ที่เห็นเออ
ตาใครตามัน
เออ ไม่สามศูนย์ก็สองศูนย์นะท่านผู้ชมที่มองเห็น อีกคนเขามองเห็นเลขแปดนะท่านผู้ชมเนาะแต่ทางแอดมินมองเห็นเลขสามศูนย์กับสองศูนย์เนาะ
เลขแปดอะชัดเลย
ก็ซื้อกลับกันนะท่านผู้ชมเนาะสองศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็มีเลขแปดอีกตัวหนึ่งก็จับเอานะครับท่านผู้ชม ชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะชอบตัวไหน ก็มีตัวเลขอยู่ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ไหนเอามารูปอีกรอบหนึ่งสิ เราจะรูปอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แดดก็จ้ามากๆเลยมองไม่เห็นอะไรหรอกนี่ เดี๋ยวมาวนพาทางนี้มั่ง เผื่อเขาให้ทางเออทางนี้ยังร่มมั่ง มองไม่จะเห็นนะ เห็นไหมนี่ ในโทรศัพท์ก็มองไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้เลขก็เหมือนเลขสองเนาะไม่สองก็สาม แล้วก็มีเลขห้าอยู่ข้างหน้านี่ ใช่ไหม
มองไม่เห็น
ไม่ห้าสองก็สองห้านี่แหละ ใช่หรือเปล่าถ้าตาไม่ฝาดนะเนี่ย อันนี้เลขสอง ห้าสองสองห้านี่ไงนี่เลขห้านี่เลขสอง เนี่ยห้าอยู่เนี่ย นี่เลขสอง มองเห็นสองห้าห้าสองนะครับฝั่งนี้เนาะ ไม่ขอเยอะหรอกขอนานเดี๋ยวเจ้า ตัวเลขมันจะเยอะ <laughs> เลขนี้เหมือนเลขแปด เนี่ยมันแปด แปดอะไร แปดกับอะไรเห็นไหม
ไม่เห็นเห็นแต่
มันมีเลขอยู่สามตัวนะผู้ชมเนาะมีห้าสองแล้วก็มีแปดนะนี่ มองไปอีกทีก็มันเลขสี่เนาะเลขแปด นี่จริงๆนะ ห้าสองสี่ไม่ห้าสองสี่ก็ห้าสองแปดเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ต้องไปดูในโทรศัพท์อีก
แดด อืมพอแดดมันจ้าไงเราก็มองไม่เห็นเนาะ
อืม
ฝั่งนี้ก็มีตัวเลขสามตัวนะผู้ชมเนาะ ก็มีห้าเลขห้า เลขสองแล้วก็เลขแปดนะผู้ชมเนาะก็จับตัวเลขเอาก็แล้วกัน จับถูกก็ถูกแหละ จับผิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแต่ดวงนะครับท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม เราจะซูมไปดูใกล้ๆนะเผื่อพญานาคไปเข้าฝันนะผู้ชมเนาะ สวยๆเหมือนไหมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบายนะครับ